สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้คนรักเกษตรพาเพื่อนๆมาพบกับไม้ใบสวยนะครับ วันนี้ต้นไม้ต้นนี้มีชื่อว่า ไผ่ฟิลิปปินส์นะครับ ไผ่ฟิลิปปินส์ถือ จัดได้ว่าเป็นไม้ในกลุ่มเดียวกับ ต้นวาสนานะครับ ไผ่ฟิลิปปินส์เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก โตได้เต็มที่ก็เมตรกว่าๆนะครับ ความสูง ก็ถือได้ว่าเป็นไม้ไซส์เล็ก ไม้ขนาดเล็ก มีอายุยืนนะครับ ไม้ตัวนี้ถ้าเลี้ยงดีๆเนี่ย อายุเขาจะยืนอยู่นาน อยู่ได้นานหลายปีนะครับ ความโดดเด่นก็จะอยู่ที่ใบนะครับ พื้นใบ จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ และก็จะมี จุดสีขาว อยู่ทั่วบริเวณใบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ลักษณะความพิเศษของต้นไผ่ฟิลิปปินส์นะครับ นี่ครับ ความน่ารัก ความน่าปลูกมันอยู่ที่ ใบนะครับ ลักษณะใบก็จะออกคู่ตรงข้ามกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ลักษณะโดยทั่วไปของต้นไผ่ฟิลิปปินส์นะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับก็ ช่วงหลังๆนี้ก็มีคนนิยมเลี้ยงกันมากนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับความสวยความโดดเด่นนะครับ จะชัดเจนมาก เป็นลักษณะ ออกแนวไม้ด่างนะครับ ที่มีราคาไม่แพงนะครับ ราคาจับต้องได้ อย่างกระถางต้นนี้นะครับ ผมรับมาราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ถือว่า ถูกเลยแล้วครับสำหรับต้นไม้ต้นนี้นี่ครับ ทรงพุ่มสวย อ่าก็สามารถขยายพันธุ์โดยการ แยกกอหรือว่าแยกหน่อหรือว่าตัด กิ่งมาปักชำก็ได้เหมือนกันนะครับ การขยายพันธุ์ก็ง่ายนะครับ ไม้ตัวนี้ ซึ่งการที่จะปลูกให้เขาเจริญ เติบโตอยู่ในกระถางใบนี้ได้อย่างสวยงามนะครับ ก็ ควรเป็นดินนะครับ เป็นดินร่วนที่ได้จากการหมักใบไม้นะครับ ยิ่งถ้าได้ใบจากการหมัก ดินจากการหมักใบก้ามปูนะครับ ก็จะดีที่สุด แล้วก็ส่วนผสมอีกตัวหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้ก็เป็นกาบมะพร้าวสับ กาบมะพร้าวสับเนี่ยก็จะช่วยให้ดินร่วนและก็เก็บความชุ่มชื้นในดินได้นะครับ อ่าส่วนอันนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกนะครับ อาจจะใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวหรือขี้ไก่ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราหาได้แบบง่ายๆนะครับ นี่ครับ ลักษณะดินก็ต้องประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นดินที่เพิ่ม กาบมะพร้าวสับลงไปนะครับซึ่งกาบมะพร้าวสับก็มีอายุการใช้งานนะครับ ครบปีหนึ่งก็ควรจะทำการเปลี่ยนดินนะครับเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนดินเนี่ยกาบมะพร้าวสับมันก็จะย่อยสลายกลายเป็นดินเหนียวไปเลยนะครับ ก็อาจจะทำให้ต้นไม้ของเราหยุดการชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้ชอบแดดจัดเลยนะครับเขาจะชอบแดดรำไรนะครับเราก็สามารถปลูกไว้ริมชายคาก็ได้นะครับ เพราะว่าจะได้รับแดดช่วงสั้นๆเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงอันนี้ก็กำลังดีนะครับ หรือว่าจะปลูกไว้ภายใต้หลังคาสแลนนะครับ ที่ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีแสงลอดผ่านได้ แบบรำไร ซึ่งการให้น้ำนะครับ ไม้ตัวนี้ก็ชอบความชื้นพอสมควรนะครับ ดังนั้นควรรดน้ำอย่างน้อยวันละครั้งนะครับ สำหรับไม้ต้นนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกก็สามารถนำไปปลูกเป็น ไม้จัดสวน หรือว่าจัดเป็นไม้ในเจกันนะครับก็ได้ หรือ ด้วยลักษณะที่ลำต้นเขาจะอ่อนแล้วก็จะห้อยออกข้างนะครับ ก็มีการนำไปปลูกเป็นไม้แฝนก็ดูดีไปอีกแบบนะครับ แต่ส่วนมากแล้วจะปลูกเป็นพืชคลุมดินนะครับ อ่า ก็มีลักษณะสวยงาม ประมาณนี้นะครับสำหรับต้นไผ่ฟิลิปปินส์นะครับ อ่า เนี่ยครับก็ความโดดเด่นนะครับ อย่างที่ผมบอกอยู่ที่ใบเลยนะครับ ก็เป็นแนะ เป็นการแนะนำนะครับ แนะนำต้นไม้สวยๆมาให้เพื่อนๆได้ดูได้รับชมกันนะครับสำหรับต้นไผ่ฟิลิปปินส์รวมทั้งวิธีการปลูกวิธีการดูแลแบบง่ายๆนะครับ ให้ใบของเขาได้สวยงามประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นต้นอะไรก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ